ซูมให้เบิ่ง โอ้ย นกฟิงแดด นั่งตองมองแตงแมง สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินพี่น้องครับ บ่ได้ไปทางใดพี่น้อง เอานกเขามาตากแดดฟิงแดดหน้าบ้านพี่น้องเลย วันนี้ก็ดี นั่งอยู่บ้านครับ นัดกันวันเสาร์พุ่นล่ะพี่น้อง สิได้ออกล่าไปหายิงกบกับพี่น้อง โอ้ย สิครึมๆ แน่พี่น้อง ไปตากแดดแฮงก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเจ้าของก็ป่วยเนาะพี่น้องเนาะ โรคมะนี่เขาไปตากแดดมันวิน เกิดอาการวิงเวียนพี่น้อง ได้เล่นอยู่บ้านครับ เอานกเขาไปตากแดดกัน คุณช้างนะครับ ขันให้ฟังอยู่นี่ เอาเร็วๆ ขันไหม ขันพ่อฟังเนี่ย เร็วๆ เร็วๆ เร็ว นี่ย่างออกมาสู้ อ๋อ เด็กสู้อยู่ดีมัน ห้ามครับ ขันดีที่เพิ่นนี่ เอาขัน ขัน ขันให้เร็ว ขันให้พ่อฟังกัน ขันอีก นั่น ขันม่วนด้วย ขันอีก ยก ยกหนึ่ง ยกหนึ่ง ขันอีกยกหนึ่ง เอาอีกยกหนึ่ง ช้าง ขันกัน เร็วเร็ว บอกฟังบ่นี่ ขันพ่อฟังก่อน ขันพ่อฟังก่อน ขันอีกยกหนึ่ง เร็ว เอาแม่ เออ จังซั่น บ่ได้ไปทางใดครับ นั่งเล่นกับนกกับหนูกับไก่อยู่เนี่ยพี่น้อง เอา เดี๋ยวนกเขามันคู่ผมก็สิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง คู่ใส่กันจ้าวๆ อยู่ ผมไปพิงแดดนกเขาพี่น้องเนาะ เริ่มสิแดด ตากแดดแล้วจักหน่อยก็สิแดดพี่น้องเนาะ ซูมให้เบิ่ง โอ้ย นกฟิงแดด นั่งตองมองแตงแมง พี่น้อง ถึงเวลาแล้วครับ สิไปกู้นกเขา นกเขาฮ่มพี่น้อง ฮ้อนแดด มันนั่นแดดฮ้อนแล้วพี่น้อง ให้เพิ่นไปกู้นกเขามา ไปกันนะพี่น้องเนาะ แดดสะท้อนแน่น้อยพี่น้อง แสงแดดสะท้อน แดด เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นกอยู่พุ้นพี่น้อง เดี๋ยวไปกู้นกมาไว้กัน ตายแดดแล้ว ตายแดดแล้ว ซั่นหมอว่า โอ้ มาที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฮ้อนแดดครับ แขวนอยู่เทิงนกเขาครับ สะท้อนแน่น้อยพี่น้องบ่เห็น เดี๋ยวผมจะแพนกล้องหน้า ผมเลี้ยงไว้สองตัวอยู่นี่ก็มีพี่น้องนี่ มันนี่ในกรง <coughs> กันนกน้อย ลูกนกครับ กับนกแม่เอาไว้นำกัน เดี๋ยวผมมีแพนกล้องให้เบิ่งพี่น้อง แพนกล้อง สองตัวพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งนี่ ตัวพี่น้อง จะตีกันไว้ล่ะลูก ครับ เพาะไปนี่ นี่สองตัวพี่น้องอันนี้ เพาะนี่นี่สองตัวพี่น้อง มืดแน่หน่อย นี่สองตัวพี่น้องครับ นกแม่กับไอ้นกน้อยครับ บ่แม่นว่าสิทับดอกครับ หานกต่อบ่ทันได้มีครับ ก็เลยเอาขังนกน้อยรวมไว้ ที่แรกผมผูกขาเพิ่น เพิ่นย้านเพิ่นหลังครับ ย้านบ่ใหญ่ ทรงเป็นหลังบ่ใหญ่นะครับ ก็เลยเอาแก่ใส่กรงซะดีกว่าซั่นว่า เลยเซาผูกขาเพิ่น ที่แรกว่าเฮ็ดนกต่อดินพี่น้อง ก็แอบได้อยู่ดอกครับ แต่ว่าอั่นเฮาก็เลยบ่อยากผูกเพิ่นน้อยหลาย เพิ่นก็สิบ่ใหญ่เนาะ สิหลัง ก็เลยแก่ก่อนพี่น้อง แก่เพิ่นไว้ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องมาถ่ายนกเขาให้เบิ่งครับ บ่ได้ไปต่อพี่น้องฮ้อนหน้านี่พี่น้อง ฮ้อนแดด คือตะนัดกับหมู่ก็เจ้าว่าสิไปยิงกบพี่น้องเลยบ่ทันได้ไปล่าว่าวันเสาร์นัดกันวันเสาร์ก็เลยมาถ่ายนกเขาให้เบิ่งพี่น้อง ครับมานอนเล่นหน้าบ้านเนี่ยนะพี่น้องกับไก่ แจ้กับคุณช้าง คุณช้างขัน แอกแอกแอกกันนี่ คุณช้างเอ้ยขันฟังหน่อยคุณช้าง เร็วเร็วขันพอฟังได้นี่ อีกอีกขันอีกดู เอามาขันก่อน เดี๋ยวมาขันพี่น้องมันฟังกันนี่เร็วๆ FC ไปดีๆส่งหัวอาหารมาให้นี่เร็ว มา ส่งหัวอาหารส่งข้าวเปียกไม่กินกินบ่นี่ขันให้ฟังหน่อย อ่านน่ะเอาอีกเอาอีกลูกเอาอีกขันอีก ขันอีกยกนึง เร็ว FC ไปดีๆส่งข้าวเปียกไม่กินขันอีก ขันบ่นี่ขันขันโอ้ลิ้นเนี่ยนะ ขันก่อนขันก่อน ขันฟังก่อน เร็ว ขันให้พ่อมาฟังกันหน่อยเร็ว FC ไปดิส่งข้าวเปียกมาให้ขันให้ฟังก่อนเร็ว ขัน แอกๆก่อน รู้เรื่องมั้นี่ โอ้ยมิดจีรีพี่น้องขัน2 บาท ขันสองเที่ยเท่านั้นพี่น้องไปวันซ้อน เอาคลิปนี้ก็มีอย่างไรสั้นๆพี่น้องเอามาถ่ายทำ เกี่ยวกับนกขอกนกเขาไก่เลี้ยงไก่ต่อไก่ปลาไก่ตั้งเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ เอาคำว่าละไอ้เก้า คำลาพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ